สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่สิริ Sirirat Organic Garden วันนี้พี่สิริพาเพื่อนมา ดูปุ๋ยหมัก ที่พี่สิริทำเอาไว้เป็นปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ นี่ นะจ๊ะปุ๋ยหมักใบไม้พี่สิริหมักไว้ในวงล้อ ยางรถยนต์เนาะ ก็ เอาซ้อนกัน สามวง สามวงล้อ นี่ ก็เอาใบไม้วัชพืชที่เราเก็บกวาดไว้ใน พื้นที่สวนบ้านเราเนาะเราก็เอามาหมัก ทับถมกันไปแล้วก็ เป็นการหมักแบบไม่ได้กลับกรองเนาะไม่ได้กลับ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยย่อยสลายเนาะช่วยย่อยสลายวัชพืชที่เรา เอามารวมๆกันไว้นะคะเพื่อนนี่ แล้วดินก็กลายเป็นดินเนาะดินแต่ว่าดินจะมีความชื้นเพราะว่าพี่สิริรดน้ำทุกวันนะ รดให้มันย่อยสลายง่ายนะคะเนี่ย ก็จะย่อยสลายเร็วพร้อมกับช่วงนี้ฝนตกด้วยใช่ไหม ดินยังมีความชื้นอันนี้คือยังใช้ไม่ได้นะคะ แต่พี่สิริพามาอัปเดตให้ดูเนาะว่ามันจะย่อยสลายเป็นดินแบบนี้นะนี่ ถ้าเป็นชิ้นกิ่งไม้ใหญ่ๆมันก็จะยังไม่ย่อยเนาะมันจะย่อยยากต้องใช้เวลา อันนี้ก็หลายเดือนแล้วนะเพื่อนก็ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะเนี่ย สามสี่ เดือนประมาณนี้ สามเดือนเนี่ยได้จะได้นะคะ เนี่ยนี่คือวงล้อรถยนต์ที่พี่สิริใช้ ใช้เป็น เอ่อกระถางหมักเนาะ เพราะว่าเรา มีพื้นที่น้อยเราก็ใช้วงล้อรถยนต์ซ้อนกันแล้วก็เอา วัชพืชใบไม้เนี่ยเป็นใบไม้ที่เก็บกวาด รอบบ้านรอบสวนนี่แหละแล้วก็ ตัดต้นไม้ใบไม้เนาะเราก็มารวม รวมกันใส่ลงไป นะใส่ลงไปนี่มันก็เริ่มย่อย เริ่มย่อยแล้วนะคะเห็นไหมคะ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยเป็นดินทุกอย่างมันก็กลับไปเป็นดินเนาะเป็นดินเป็นเป็นดินที่แต่ว่าเรายังไม่พร้อมปลูกนั่นเพื่อนเพราะว่าเนี่ยมันถ้ากลายเป็นดินเนี่ยมันจะมีมวลแมลงเนาะมวลแมลงเหล่านี้มันก็จะมีมวลแมลงมีเอ่อที่เป็นศัตรูพืชเนาะเนี่ยอันนี้พี่ศรีก็มารวมเอาไว้ แต่เรายังไม่พร้อมปลูกเพราะว่ามันแมลงพวกนี้ก็จะไปกัดกิน ถ้าเราเอาไปปลูกนะมันจะไปกินเมล็ดพันธุ์ ถ้าเราไปเพาะมันก็จะไปกินเมล็ดพันธุ์เรามันก็ไม่งอกนะคะเราก็ ถ้าเราไปปลูกมันก็จะไปกิน รากพืชของเรานะคะคราวนี้เราต้องหมักเอาไว้นะเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็มาย่อยสลายสลายแล้วเราก็ต้องนำดินเนี่ยพี่สิริก็จะเอาจุลินทรีย์นี่แหละมาลดราดนะคะมาลดราดแต่มีตัวพิเศษเนาะพี่มีพลังงานพิเศษ ที่เขาช่วยพี่สิริทำงานนะคะเพื่อนนะ เนี่ยช่วยพี่สิริทำงานทำยังไงให้ให้ย่อยให้ย่อยสลายเร็วนะคะแต่ว่า ตอนนี้มาพูดถึงมวลจุลินทรีย์เนาะเราก็เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเอาไว้นี่แหละ นะคะ มาย่อยสลายวัชพืชและใบไม้นะคะ ก็ พี่สิริไม่ไม่ผสมนะคะเพื่อนพี่สิริก็ลดลาดลงไปเลยนะลดลาดลงไปเลย เพราะว่ามันจะได้ย่อยเร็วนะได้ย่อยย่อยสลายเร็ว จากนั้นก่อนที่พี่สิริจะใช้เนี่ยพี่สิริต้องนำ เอาดินพวกนี้ไปตากก่อนนะตากแล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนวิธีการที่จะนำไป ปลูกอ่ะพี่สิริจะพาเพื่อนไปอัปเดตให้เพื่อนดูนะพาเพื่อนทำนะจ๊ะ เนี่ย จากที่เป็น วัชพืชใบไม้สดๆอย่างนี้นะมันก็จะ เอาจุลินทรีย์ช่วยย่อยเนี่ยมันก็จะย่อยกลายไปเป็นดินนะคะเนี่ยเนี่ยคืออันนี้คือขั้นตอนเริ่มต้นเนาะ เรานำวัชพืชมาแล้วเราก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาลดราดแบบนี้นะคะ นี่ลดราดแบบนี้ ก็หมักทิ้งเอาไว้ไม่ต้องพี่สิริไม่ต้องกลับกองไม่อะไรเนาะเนี่ยใช้ เพียวๆจุลินทรีย์แบบนี้เลยนะคะไม่ผสม ลดราดลงไปเลย นะแล้วก็ประมาณ สามสี่ เดือนเราก็จะมาดูเนาะสิ่งที่เป็นวัชพืชใบไม้สดๆแบบนี้ก็จะย่อยสลายกลับกลายเป็นดินหมดนะคะ เห็นไหมจ๊ะ นี่ มันจะกลายเป็นดินแบบนี้เห็นไหมคะเพื่อนนี่ นี่คือที่เขากำลังย่อยอยู่นะ เนี่ย ก็มีใบไม้ต้นกล้วยก้านกล้วยพี่สิริเอามาใส่ไว้เนาะ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นดิน เดี๋ยวเราต้องรอให้ย่อยสลายเยอะกว่านี้แล้วเดี๋ยวพี่สิริก็จะนำไปปลูกนะขั้นตอนวิธีการทำที่จะปลูกพี่สิริทำไปแล้วนะเมื่อสักประมาณ สี่เดือนได้แล้วเนาะว่าวิธีการ จะใช้นี่มีความชื้นอยู่เยอะมาก ยังใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องไปทำให้มันแห้งก่อน นะคะ ก็มีขั้นตอนวิธีการทำ นะการหมักดินใบไม้เนาะก่อนที่จะมาปลูกทำยังไงพี่สิริเมื่อประมาณใครที่อยากรู้เร็วก็ไปดูคลิปย้อนหลังประมาณสี่เดือนได้นะกลับไปดูได้นะจ๊ะทำดินจากใบไม้ เดี๋ยวพี่สิริจะให้เพื่อนๆดูพี่สิริมีตัวช่วยนะคะ มีตัวช่วยที่จะมาช่วยทำงาน ย่อยสลายใบไม้นะนี่ตัวช่วยของพี่สิริตัวบักใหญ่เลย เห็นไหมคะมีมีเยอะนะมีเยอะอยู่ใต้อยู่ใต้ที่เขา มุดอยู่กับใบไม้นี่แหละ นะเขาก็ย่อยเพราะว่าเวลาเวลาตอนที่มีฝนนะเพื่อนเขาก็จะเดินออกมากัน เป็นแบบว่ากองทัพนะเป็นกองทัพกองทัพน้องหอยนี่ ตัวใหญ่ๆเลยนะเห็นไหมคะตอนนี้ก็พี่สิริให้เขาช่วยทำงาน นะให้เขาช่วยทำงานช่วยย่อยช่วยย่อยใบไม้นะช่วยย่อยใบไม้เขาก็จะย่อย กินวัชพืชใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะถ่ายออกมานะ จะถ่ายออกมา แต่ว่าเขาก็จะวางไข่ด้วยนะคะเพื่อน เราก็ต้องดูเนาะ ถ้าเขาวางไข่ ถ้าเขาวางไข่เยอะ เราต้องกำจัดนะ เพราะมันจะเยอะมาก เราต้องกำจัดนะคะ กำจัดเขา เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินไปนี่เรา เราก็ต้องมีวิธีกำจัดนะคะ เพราะว่า เพราะไม่งั้นมันเยอะเกิน มันเยอะมาก เราก็จะปลูกอะไรเราไม่ได้กินนะเพื่อน เพราะว่าน้องหอยจะกินหมดนะ จะกินหมด เขา เนี่ยเขา เขาช่วยเราย่อยสลายวัชพืชเหล่านี้ แป๊บเดียวเองนะคะเพื่อน อาจจะเร็วกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เยอะมากนะคะ นี่แค่ สามสี่ ตัว แต่ให้อยู่ข้างใต้ ข้างใต้วงล้อยางเนี่ย น่าจะมีประมาณเป็นสิบตัวนะ มีตัว ตัวใหญ่เท่ากำ กำมือเลยนะ เท่ากำมือเลย นี่คือลูกๆ นี่คือลูกๆของเขานะ กำลัง กำลังเดินสวนสนามอยู่เนี่ย เนี่ยคือลูกของเขานะ หรือน่าจะ น่าจะคนละพันธุ์หรือยังไงพี่สิริก็ไม่รู้นะ หรือว่าเขาแก่ตัวมาแล้วเขาอาจจะมี มีจุก ตอนเขาเล็กๆเขาอาจจะไม่มีจุกหรือเปล่า หรือยังไง อันนี้ก็น่าจะเป็น แต่จริงหอยทากมีหลายสายพันธุ์เนาะเพื่อนเนาะ มีหลายสายพันธุ์นะ เออ เขาก็มาช่วยพี่สิริทำงาน เนี่ย ย่อย ย่อยสลายวัชพืชที เนี่ย สามวงล้อรถเนี่ย แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวนะคะเพื่อน ไม่กี่เดือนก็กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีให้พี่สิริเรียบร้อยนะจ๊ะ กำลังเดิน แบบกำลังงงอยู่ว่าใครมาทำอะไรเนาะ ใครมาทำอะไร มารื้อบ้านเราทำไมอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อน เราก็เป็นเขาเรียกว่าระบบนิเวศนะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ ก็ใครที่ เอ่อ เขาเรียกพวก เอ่อ เพื่อนๆที่เป็นกลุ่มชาวอนุรักษ์ อนุรักษ์สัตว์เนาะ อนุรักษ์สัตว์แล้วก็อนุรักษ์ระบบนิเวศนะคะ ไม่ต้องดราม่ากับพี่สิริเนาะ เพราะพี่สิริก็ใช้พลังงานหอยนะคะ เพื่อรักษาระบบนิเวศเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ต้องดราม่าว่าพี่สิริทำร้ายสัตว์นะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นวงล้อของสิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศของสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันนะคะ นี่เราก็ไม่ได้ใช้เคมีทำร้ายเขานะคะ เห็นไหมจ๊ะ นี่กำลังเดินอยู่เนี่ย ก็คือเขาก็มีอาหารกินเนาะ การกินสมบูรณ์พูนสุขนะคะ เพิ่มมวลจุลินทรีย์เข้าไป เขาก็จะช่วย ช่วย เอ่อย่อยสลายได้เร็วขึ้น เขาก็น้องหอยทากก็ทานได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่จ้ะ มวล มวลพลัง มวลพลังของธรรมชาติ โอ้โห เข้ากับยุคสมัยพอดีเลยเพื่อน พี่สิก็มีมวลพลัง จากธรรมชาติมาช่วยทำงานนะคะ แหม ตอนนี้มวลพลังของ ประชาชนและมวลพลังของธรรมชาตินี่เป็น เป็นศัพท์ที่กำลังนิยมนะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ